สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่รับฟังและติดตามดูบอลนอนกินทางช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มาวิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเดิมแต่อย่างใดนะครับ เป็นแค่การบ่นก่อนเกมก็คือฟังผมบ่นนั่นแหละมาพูดคุยกันเฉยๆสำหรับในเรื่องศึกที่จะถึงนี้ก็คือศึกบิ๊กแมตช์นะครับลิเวอร์พูลพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะแข่งกันในวันที่ 16 ตุลานะลุ้นหวยกันไปก่อนนะครับแล้ว4 ทุ่มครึ่งก็มาติดตามรับชมกันต่อไปนะครับถ่ายทอดสดทาง True Vision นะฮะเอาพูดถึงผิวเผินของทั้ง 2 ทีมก่อนความได้เปรียบตอนนี้นะครับทุกคนน่าจะเล็งไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกองหน้านี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ อย่างเช่นฮาลานและก็ฟิลโฟเดนซึ่งทางเป๊ปกวาร์ดิโอล่าในนัดล่าสุดที่แข่งกับทางโคเปนเฮเกนเก็บฮาลานและโฟเดนไว้นะครับกะจะมาถล่มถลุงลิเวอร์พูลเลยหรือเปล่านะครับลิเวอร์พูลก็จะต้องเสียหน้าไม่ได้นะเพราะว่าได้เล่นในบ้านนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่มันรู้สึกว่ามีความคิดที่บวกขึ้นนั่นก็คือในนัดล่าสุดนี้ลิเวอร์พูลนะครับชนะเรนเจอร์ไปได้มา1-7 เดี๋ยวจะไปบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สำหรับทีมลิเวอร์พูลนะครับพูดถึง 2 ทีมนี้แล้วก็เห็นความได้เปรียบกันแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับก่อนที่เราจะไปบ่นก่อนเกมขอบ่นหลังเกมกันก่อนนะครับในศึกที่ผมวิเคราะห์กันไปใน วันพุธที่ 12 ตุลานะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับนาโปลีกับอาเจ็กซ์วันนั้นผมวิเคราะห์ไปตามส่วนมากจะเอาตามราคานะ มันจ่ายไปทางอาเจ็กซ์นะครับแล้วก็เล่นต่ำเต็มเกมต่ำเต็มเกมนี้ไม่อ่านเลยเพราะว่ายิงกันเยอะจบเกมไป4-2นะครับซึ่งผมเป็นคนที่เล่นอาเจ็กซ์แล้วก็เชียร์อาเจ็กซ์ด้วยในค่ำคืนนั้นเวลา 5 ทุ่มนะ มันจะโดนนาโปลีนำไปก่อนนะครับตอนนั้นก็แบบว่าเอ้ยก็ยังพอจะสู้ได้นะอาแจ็กซ์ก็บุกได้เหมือนกันนะแนวรุกก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันสุดท้ายเริ่มต้นครึ่งหลังมานะครับอาแจ็กซ์มายิงตีตื้นเป็น2-1แล้วจุดเปลี่ยนนะครับนั่นก็คือช่วงที่อาแจ็กซ์โดนจุดโทษลูกที่3นะ ลูกที่3อ่ะ ไม่ควรโดนเลยนะก็คือแบบหุบแขนขวาไปแล้วนะแล้วก็ ไปโดนแขนซ้ายอ่ะบอลมันก็ไม่ได้พุ่งไปแบบว่าได้เปรียบอะไรกันมาขนาดนั้นนะครับดุลยพินิจของกรรมการอ่ะ VAR ก็เห็นนะผมไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับจุดโทษของที่อาแจ็กซ์โดนในวันนั้นนาโปลีสุดท้ายนาโปลีโดนไปเลยนะครับ3-1แล้วอาแจ็กซ์ก็มายิงตีเสมอตีตื้นมาได้เป็น 3-2 นะครับอ้าวผมก็คิดว่าต่อไปตั้ง1ต่อไปตั้ง1แล้วก็สบายๆแล้วไม่เจ้าก็กินนะลุ้นให้อาแจ็กซ์เสมอแป๊บเดียวเองนะ อาแจ็กซ์กองหลังเป็นจอยค้างหรือเปล่าหรือว่า ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับสุดท้ายโดนทางโอซิเมนคนที่ใส่หน้ากากคนนี้นะ คล่องตัวนะครับตัดบอลไปยิงแบบงงๆไปเลยนะครับสุดท้ายอาแจ็กแพ้ไป4-2นะก็เสียเต็มเงินไปทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่ำเต็มเกมหรือว่า รองอาแจกไป 1.5 ลูกเนาะ โอเคนะครับคู่นี้ขอบ่นก็จะบ่นแค่เรื่องกรรมการนะครับรูปเกมไม่เป็นใจสำหรับราคาที่เปิดมาเนาะคู่แรกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเสียเต็มนะคู่ที่2เรนเจอร์กับลิเวอร์พูลผมวิเคราะห์กันไปว่าเล่นต่ำเต็มเกมเพราะเนื่องจากฟอร์มลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เล่นรองเรนเจอร์ผมคิดว่าไม่ถึง2ขอรองเรนเจอร์ดีกว่าโอ้โหแต่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพูดบ่นก่อนเกมด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะลิเวอร์พูลซัดเรนเจอร์ไป1-7นะครับแล้วก็มีสถิติใหม่ก็คือทำแฮตทริกภายใน6นาทีนะครับนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าเหมาไป3ลูกนะฮะเรนเจอร์แพ้ลิเวอร์พูลไป1-7นะลิเวอร์พูลก็เบาไปนะครับสำหรับนัดหน้าก็ทำให้ความกดดันน้อยลงเนาะ คู่นี้ทำให้ผมแบบว่าต้องมาพูดคุยกับคลิปวันนี้นะครับซึ่ง มันเป็นอะไรลิเวอร์พูลเป็นอะไรถึงทำผลงานได้ดีขนาดนั้นถล่มไปตั้ง 1-7 นะครับสัก 2-1 3-1 ก็อาจจะไม่มีคลิปนี้นะแต่มันมีจุดเปลี่ยนนะครับก็เลยแบบว่าอยากเอามาคุยเอามาบ่นให้กันฟังนะ คู่ที่3บาร์เซโลนากับอินเตอร์มิลานอันนี้มันก็เสี่ยงนะครับผมท้าราคาไปว่าต่อบาร์เซโลนาแต่แล้วก็ต่ำเต็มเกมด้วยนะโอ้โหเสียไปเยอะเลยนะครับสำหรับในค่ำคืนนั้นนะถ้าใครตามแนวทางใน YouTube นะครับ ซึ่งผมคิดว่าบาร์ซ่ามาอยู่ดีๆมาต่อ 1.5 ลูกเกมก็พอจะสู้ได้แถมเล่นในบ้านนะแต่สุดท้ายก็ตามนั้นนะครับเกิดสกอร์สูงแล้วก็เสมอกันไป3-3นะคู่นี้ก็ไม่พูดถึงอะไรเยอะนะฟอร์มก็ ถูๆไถๆกันไปทั้งคู่นะครับ แล้วมาคู่ที่4นะครับสเปอร์กับแฟรงก์เฟิร์ตเอาอันนี้มั่นใจที่สุดแล้วในคลิปวันนั้นนะสเปอร์ ต่อมา 1.25 ขึ้นไปแล้ว 1 1.25 1.5 ผมว่ามั่นใจสเปอร์แล้วก็จะเกิดสกอร์สูงด้วยก็ดีนะครับที่สเปอร์ชนะไปได้แค่3-2นะสกอร์สูงได้กินนะครับส่วนถ้าใครต่อไปด้วยในไลน์ก็จะเสียครึ่งกันไปนะครับเนื่องจากสเปอร์โดนลูกที่2เห็นการเปลี่ยนแปลงของสเปอร์แล้วก็คือ ในช่วงท้ายเกมนะครับเปลี่ยนซอนฮึงมินออกจากนั้นก็ไม่ใช่สเปอร์เลยเป็นอะไรไม่รู้นะครับบุกอะไรไม่ขึ้นแล้วก็เกือบจะโดนประตูตีเสมอ 3-3 ด้วยนะครับสังเกตสเปอร์พูดคร่าวๆเลยนะว่าต้องมีตัวหลักนะครับขาดตัวหลักไปสเปอร์ไม่น่าเล่นเนาะเขาอาจจะเป็นรูปเกมอะไรที่มีประโยชน์ต่อการวิเคราะห์ครั้งหน้าด้วยนะครับอันนี้คือสังเกตจากสเปอร์แล้วสิ่งที่ได้กินนั้นก็คือคู่สุดท้ายนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนไม่ได้กินเต็งนะผมท้าราคาไปนะครับราคาจ่ายไปหมากเซยแต่ผม คิดว่าสปอร์ติ้งลิสบอนมาต่อทำไมรู้สึกแคลงใจก็เลยจัดลิสบอนไปนะครับแต่สิ่งที่กินได้ก็คือสูงแรกแล้วก็ต่ำเต็มเกมนะคู่สุดท้ายนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูนะแต่รู้ว่าสปอร์ติ้งลิสบอนโดนใบแดงไปตั้ง2ใบเลยนะ บนหลังเกมไปแล้วนะครับ พูดถึง หลังเกมนี้ทีมที่แบบเล่นเข้าตาที่สุดเลยนะก็คือนาโปลีนะครับ นาโปลีนี้สุดยอดเลยนะครับนาโปลี ถ้าเทียบถึงเกม winning หรือว่าเกมฟุตบอลนะนักเตะนี่แดงกันทุกคนเลยนะ80ขึ้นขีดนี่80ขึ้นเอาตัวรอดเก่งเลี้ยงเก่งเสียบอลยากนะครับแล้วก็สร้างสรรค์เกมแนวรุกนี่คือแตกต่างไปแบบละคนนะครับแบบแต่ละคนนี่คือสร้างสรรค์ได้แบบได้ทุกแบบนะครับกลางก็สร้างสรรค์การทำเกมดีไอคนที่แบบขยันวิ่งก็ขยันวิ่งนะครับนาโปลีปีนี้นะ มันไม่ใช่บอลอิตาลีแล้วมันเป็นบอลอะไรไม่รู้นะครับ รู้สึกว่าจะสลัดความเป็นบอลอิตาลีออกไปแล้วก็เล่นแบบว่าจบสกอร์นี้แบบ สบายๆแล้วนะแบบว่าถ้าได้บุกมาแบบกรอบเขตโทษเนี้ยนาโปลีเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดนักเตะที่มีอายุน้อยกันด้วยนะก็กำลังกายมันก็อาจจะเยอะไปด้วยนะครับนาโปลีวันปีนี้นะผมคิดว่าเป็นแมนซิตี้แห่งอิตาลีไปเลยนะครับทุกคนนี่เก่งกันหมดเลยแล้วก็อยู่กับตำแหน่งตัวเองทำเขาเรียกว่าทำหน้าที่กับตำแหน่งตัวเองได้ดีกันทุกคนเลยนะครับแล้วที่เป็นจุดเด่นในปีนี้ของนาโปลีก็คือแนวรุกนะครับ กองกลางเบอร์77นี่ก็โอเคเลยนะแล้วก็ซุน โอซิเมนนี่ก็มาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายๆนะครับแล้วก็ยิงได้ประตูหนึ่งจากความขยันนะครับที่ผมโมโหอาแจกนะฮะที่ไปหลุดปล่อยให้โอซิเมนยิงไปได้ไงแล้วก็ที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็น โซลาโนใช่ไหมฮะโซลาโนที่อยู่ทางกราบซ้ายนี่ก็มีความเร็วนะครับจ่ายบอลนี่คือจ่ายบอลหมายถึงว่าทำเกมทางปีกขวาได้โอเคเลยนะครับเอาที่ผมวิเคราะห์แล้วก็สวนนาโปลีไปบ่อยๆเพราะว่าผมใช้สถิติในเรื่องของ5นัดนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่ดีเลยนะผมคิดว่ามันจะกลับมาดีไปเลยเหรอมันก็ไม่ใช่นะครับแต่มาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตอนที่แข่งกับอาแจ็กซ์นี้นาโปลีนี้ดูน่ากลัวนะครับถ้าจะคาดในเรื่องการชิงถ้วยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ การเขาเรียกว่าไปชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้มีสิทธิ์ที่จะนาโปลีจะแข่งกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะชิงกันได้นะครับรู้สึกว่าน่ากลัวนะฮะโอเคเนาะบ่นหลังเกมเสร็จแล้วนะครับขอไปบ่นก่อนเกมกับที่คอนเทนต์ของเราที่ทำในวันนี้กันดีกว่านะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลใช่ไหมลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะครับเรามาพูดถึงดาวซัลโวกันก่อนดีกว่านะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์หน่อยนะครับ ดาวซัลโวของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คือทางโรเบโต ฟอร์มิโนนะครับ ยิงไป 6 ประตูนะครับจาก 7 เกมแล้วก็มีแอสซิสต์ไป 3 นะครับคะแนนเรตติ้งหรือว่าคะแนนในเกมหรือว่าคะแนนยูฟ่าที่เขาให้ก็คือแค่ 7.72 นะครับส่วนทางดาวซัลโวของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คือเออร์ลิงฮาลานนะครับเรตติ้งหรือว่าคะแนนที่ยูฟ่าให้ก็คือ 8.5 โอ้โหแดงไปเลยนะถ้าใครเล่นวินนิ่งก็คือสบายเลยนะไม่ว่าจะเป็นความเร็วหรือว่าอะไรอะไรต่างๆนะครับโกหรือว่าได้ยิงไปตอนนี้ดาวซัลโวตอนนี้ยิงไป 15 ประตูแล้วนะครับแอสซิสต์3แล้วก็แมตช์ที่ลงเล่นก็คือ 9 แมตช์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ9 นัดยิงไป 15 ประตูนะครับซึ่งแตกต่างจากดาวซัลโวของลิเวอร์พูลมากๆคือลง 7 นัดได้ 6 ประตูเฉลี่ยไป1 ไป 0.75 ลูกนะครับของเฟอร์มิโนส่วนฮาลานี่โอ้โห ลูกกว่าอ่ะลูกกว่าเอาจริงๆ เห็นสถิติของไม่ใช่สถิติเขาเรียกว่าอะไรนะข้อมูลเกี่ยวกับ ดาวซัลโวของทั้ง2ทีมนี้แล้วคุณก็รู้อยู่ว่าใครน่ากลัวนั่นก็คือเออร์ลิงฮาลานนะครับเห็นดาวซัลโวก็ขอข้ามเรื่องนี้ไปก่อนแล้วเรามาดู head to head กันนะครับ head to head ส่วนมากนะครับลิเวอร์พูลจะดูดีกว่านะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเก็บเอาไปคิดนะครับ ในปีก่อนนะครับไม่ใช่ปีก่อนปีนี้นี่แหละในฤดูกาลก่อนนะครับลิเวอร์พูลนะครับในพรีเมียร์ลีกเสมอกันไป2-2ในเดือน เมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วกลับมาเจอกันในวันที่ 16 ในศึก FA ครับนะแข่งกันบ่อยมากเลยนะปีก่อน ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้2-3นะครับแล้วมาศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับลิเวอร์พูลนัดล่าสุดนะที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะไปได้3-1นั่นหมายความว่าเป๊ปคงจะแค้นกับคล็อปมากๆเลยนะครับในปีก่อนรู้สึกว่าแมนซิตี้แพ้ทางลิเวอร์พูลแพ้ทางลิเวอร์พูลก็เนื่องจากตัวนักเตะที่ยังคงอยู่ตอนนั้นมันไม่ได้แบบจี๊ดเหมือนตอนนี้นะครับ ถ้าเทียบจาก head to head แล้วผมว่ามันเอามาประกอบการวิเคราะห์ในครั้งต่อไปไม่ได้นะตอนนี้นะครับตอนที่แมนซิตี้ที่มีแบบฟอร์มที่แบบแพ้ลิเวอร์พูลบ้างเสมอลิเวอร์พูลบ้างนะครับเนื่องจากมันไม่มีเออร์ลิงฮาลานอันนี้เปลี่ยนปีนี้มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับก็คือมีเออร์ลิงฮาลานซึ่งมีความเร็วนะครับมีความเร็ว speed ต้น speed ปลายนะครับแล้วก็หาตำแหน่งเก่งไม่รู้เขาส่งมาแบบปาดมาตรงกลางโกแกก็วิ่งใส่แล้วก็เข้าประตูตลอดเลยนะอันนี้คือจุดเด่นของแนวรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือหน้าเป้าอย่างเออร์ลิงฮาลานแล้วก็มีตัวแบบสนับสนุนเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอากุโดกันนะครับฟิลโฟเดนกิริสหรือว่าดิอัสมาเรสนะครับคนที่เป็นตัว support ของ ทางฮาลานนะก็คือเควินเดอะบอยส์ตัวนี้สำคัญนะครับ support ทั้งทีมเลยเนาะ ตรงนี้ตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงรูปเกมและตัวนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จัดว่าดูเหนือกว่าแล้วก็เห็นสถิติ head to head จากปีก่อนแล้วผมว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าไม่ยอมแน่นอนนะครับน่าจะต้องเก็บชัยหรือว่าเก็บสถิติเอาชนะเจอเก้นคล็อปให้ได้นะครับปีก่อนชนะคล็อปไม่ได้เลยนะครับแล้วตอนนี้แต้มต่อของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่ก็คือ แต้มต่อของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่ก็คืออะไรนะตัวนักเตะนะครับที่มีความคมเพิ่มขึ้นมานะครับรู้สึกว่าซื้อมาถูกตัวเนาะ เอาละครับทางลิเวอร์พูลก็มีนักเตะใหม่นะครับแต่ก็ไม่มีสีสันจี๊ดจ๊าดเท่ากับแมนซิตี้นั่นก็คือดาวินนูนเยสนะครับแต่นัดล่าสุดนี้ที่แข่งกับเรนเจอร์ยิงประตูสวยเลยนะแบบยิงฉลาดเลยนะครับเบาๆแต่เข้าประตูเนาะ พูดถึง head to head แล้วก็บ่งบอกก็มันถามว่ามันสำคัญตรงไหนก็คือเห็นสถิติก็คือ เป๊ปอันนี้คือความน่ากลัวของแมนซิตี้นะ head to head ไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลชนะเยอะกว่าก็คือปีก่อนแมนซิตี้เอาชนะไม่ได้ก็คือก็ถ้าแมนซิตี้ไม่ชนะเป๊ปก็ไม่ชนะไงปีนี้นัดแรกผมว่าน่าจะโดนเยอะพอสมควรนะสำหรับทางลิเวอร์พูลนะเอามาพูดถึงกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กับรูปเกมกันดีกว่านะครับก็มีจุดอ่อนอยู่นิดนึงถ้าแมนซิตี้ไม่ได้เอาตัวลิงตัวจริงตัวหลักลงนะครับรูปเกมก็เป็นแบบที่เห็นกับการเจอ FC โคเปนเฮเกนนะครับซึ่งแค่ทำได้แค่เสมอไป0-0นะแล้วก็ไม่มีทางตัวหลักแนวรุกอย่างเออร์ลิงฮาลานแล้วก็ฟิลโฟเดนนะครับจัดตัวสำรองลงไปเยอะนั่นหมายความว่าการทำทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าต้องมีเครื่องมือก็คือตัวจริงใน 11 ตัวจริงอย่างเดียวนะครับส่วนรูปเกมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี้มันส่วนมากก็จะจัดแผนมาในแผน 4-3-3 หรือว่า 4-4-2 นะครับประมาณนี้เนาะแต่เวลาเล่นมันก็ปรับแผนได้ตลอดอันนี้คือจุดเด่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ แผนอาจจะจัดมาใน line up ก่อนเกมเป็น 4-3-3 แต่การเล่นจริงๆนะครับถ้าสมมุติว่าไปซ้ายไปขวาไม่ได้มันก็มีการเปลี่ยนแผนโดยตัวนักเตะนะครับแล้วก็มีนักเตะกองกลางที่ สามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์นั่นคือทางเควินเดอบรอยน์นะครับแล้วฮาลานก็รู้สึกว่าจะเข้าขากับแมนซิตี้ได้เร็วมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีรูปเกมการแบบว่าเปิดเข้ามาด้านกลางเขาก็จะใช้วิธีการต่อบอลตรงกลางแล้วก็ค่อยๆเจาะเข้าไปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แนวรุกมีหลากหลายนะครับแนวรุกมีหลากหลายสามารถเปลี่ยนได้ตลอดอันนี้คือจุดเด่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนักเตะแต่ละคนนี้ก็ถ้าเป็น game winning ก็ น่าจะ แดนหลังนี่อาจจะไม่นับนะก็ขอนับแดนกลางกับแดนหน้ากันแล้วกันนะครับน่าจะ80ขึ้น90ขึ้นเลยนะครับฮาลานนี่ขอเป็นขีด99ไปเลยเนาะ จุดเด่นนะครับก็คือแนวรุกนะครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทำสกอร์ในแต่ละนัดนี้เฉลี่ย4ลูกขึ้นไปเลยนะครับแล้วมาบวกกับลิเวอร์พูลตอนที่ร่อแร่เนาะ ตอนนี้นะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เก็บทางฟิลโฟเดนแล้วก็ทางเออร์ลิงฮาลานไว้นะครับก็พอมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับจากการเก็บตัวแล้วก็ความแค้นจาก Head to Head ครั้งในปีก่อนผมว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ยอมแน่1ลูกก็คงไม่หยุดนะครับน่าจะยิงเยอะขึ้นไปนะครับก็ทุกคนน่าจะเล็งเล่นสกอร์สูงกันไว้ก่อนนะครับแล้วสถิติ Head to Head ก็ยังมีสกอร์สูงกันด้วยนี่อันนี้คือพูดถึงแมนซิตี้แล้วก็โค้ชดีนักเตะก็ดีไปด้วยนะครับทำให้ดูรู้สึกว่าเหนือกว่าทุกแบบนะครับหาจุดอ่อนตอนนี้มีไหม ก็ยากนะครับก็ยากอยู่จุดอ่อนมีแค่อย่างเดียวก็คือ จากเกมโคเปนเฮเกนก็คือเอาตัวสำรองลงตัวสำรองขุนไม่ขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีจุดโทษใบแดงตัวแมนซิตี้เนี่ยแมนซิตี้วันนั้นแมนซิตี้โดนใบแดงด้วยเนาะ แมนซิตี้ขุนไม่ขึ้นนะครับสำหรับตัวสำรองเนาะรู้สึกว่าไม่ดีเท่ากับ11ตัวจริงจุดอ่อนแต่ถามว่าจุดอ่อนนั้นเป๊ปจะเอามาใช้ไหมคงจะไม่เอาตัวสำรองลงหรอกนะครับน่าจะต้องจัดเต็มนะครับแมนซิตี้ตอนนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับเรามาพูดถึงทางเจอร์เกนคล็อปนะครับหรือทางทีมลิเวอร์พูลกันบ้างนะลิเวอร์พูลนะครับในช่วง 2 3 4 5 นัดก่อนรู้สึกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาไม่ดีเลยนะครับแต่เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาแบบว่าแพ้แค่นาโปลีนะ ชนะอาแจ็กซ์เรนเจอร์มาได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับแล้วนัดล่าสุดชนะไป1-7อันนี้แหละที่ผมจะ มาพูดคุยกันนั้นก็คือการขาดหลุยส์ดิอาซนะครับหลุยส์ดิอาซอันนี้ลองไปฟังพี่สเตฟานพูดนะผมก็รู้สึกว่าจะเข้าหูนะครับถ้าใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลอาจจะแบบว่าเครื่องหน่อยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดเหตุผลนี้ก่อนนะอาการที่มีหลุยส์ดิอาซนะครับส่วนมากคล็อปจะจัดแผน 4-3-3 เนาะกลางก็จะมีพวกฟาบินโญ ติอาโก้นะครับแล้วก็ทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับหน้าก็จะมีเปลี่ยนกันบ้างนะครับแต่ซ้ายขวานี่จะยังคงเหมือนเดิมเกือบตลอดทุกด้านนะก็คือซ้ายเป็นหลุยส์ดิอาซหน้าเป็นเฟอร์มิโนบางครั้งก็โจต้าบางครั้งก็ดาวินนูนเยสนะครับขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่ารูปพูดถึงรูปเกมนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ในช่วงก่อนหน้านั้นนะก่อนที่มา 7-1 นะก่อนที่จะมาแข่งกับเรนเจอร์ 7-1 นะครับมันแตกต่างกับ 7-1 ยังไงคือ 1 ส่วนมากดีอาร์สจะเป็นคนหาช่องแล้วก็ทุ่มเทกับทีมมากมายนะครับเห็นไหมครับวันนั้นที่แข่งกับอาร์เซนอลบอกว่าพันเข่าให้ผมหน่อยผมจะเล่นต่อโอ้โหรู้สึกว่าใจพี่มันได้นะครับแต่ทางแพทย์สนามบอกว่าเดี๋ยวคุณจะไม่ไหวคุณต้องไปพักแล้วนะครับอาจจะลงทันแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะลงได้ก็ดีนะครับไม่เป็นไรแต่เห็นอยู่การขาดดีอาร์สกับ สกอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นก็คือตอนที่มีดีอาร์สนะครับ ทุกครั้งดีอาร์สจะหาช่องแล้วก็ทุกคนแดนกลางคิดอะไรไม่ออกก็จะไปแต่ทางซ้ายแล้วดีอาร์สก็ตันใช่ไหมไม่เพราะดีอาร์สหาช่องใช่ไหมแดนกลางเล่นไปเล่นมาไม่รู้จะจ่ายไปไหนซาร่าก็โดนปิด จ่ายไปทางดีอาร์สแล้วก็ทำเกมกันไม่ได้สกอร์มันเลยไม่เกิดขึ้นนะครับส่วนมากจะหวังไปทางซ้ายมากกว่าแล้วซาร่าก็ไม่ได้เจิดจรัสกันสักทีเนาะแล้วก็ถ้าเห็นเกมในเรนเจอร์นะครับรู้สึกว่า มีคาวาโยมาลงวันนั้นก็จี๊ดอยู่เหมือนกันนะครับคาวาโยแล้วก็หลังก็ทำผลงานได้ดีโดยโจโกเมสนะโจโกเมสก็เป็นแอสซิสต์ให้กับทางโรเบโตฟิร์มิโนในลูกที่2ด้วยนะครับโจโกเมสไม่ได้เป็นบ่อน้ำมันนะในศึกที่ผ่านมานะครับแล้วหลังก็ทำงานได้ถือว่าผมไม่อ่านกันแล้วกันแต่ผมจะอ่านกลางกับหน้านะ กลางกับหน้านะครับครึ่งแรกมันคือ ทำอะไรไม่ได้นะครับสิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดของลิเวอร์พูลนะก็คือใจนักเตะครับ รูปเกมดีนักเตะดีนะครับ นักเตะก็บางนัดก็แบบว่าไม่ได้ลงแบบ full team นะแต่บางนัดก็ถูๆไถๆกันมาได้นะครับแพ้บ้างเสมอบ้างเนาะ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ของลิเวอร์พูลนะครับนั่นก็คือใจนะครับรู้สึกว่าทุกคนมันจะท้อมันจะถดถอยไปรู้สึกว่าไม่มั่นใจเห็นไหมครับต่อบอลในแต่ละนัดเนี่ยมันต่อแล้วก็ต่อไม่สุดจบสกอร์ไม่ได้อะไรกันประมาณนี้เนาะและส่วนมากเดินเกมไปก็เหมือนซาร่าปีก่อนอะ รู้สึกว่าจะเด่นนะครับเจอแมนซิตี้ก็ยิงได้นะ เจอทีมไหนก็ยิงได้เกือบทุกนัดนะดาวซันโวจึงตกไปเป็นของซาร่าใช่ไหมครับตอนนี้สิ่งที่โดนปิดไปก็คือซ้ายขวาแล้วคนที่ยิงประตูได้เยอะก็อย่างที่เห็นนะครับดาวซันโวที่ยกมาก็คือโรเบโตเฟอร์มิโนเนาะ ทำเกมแล้วรู้สึกว่าโดนปิดไปเยอะนะครับแล้ววันนั้นที่เปลี่ยนแปลงมาเป็นแผนที่เอาคาวาโยลง มากราบซ้ายนะครับโจต้ามาเป็นหน้าคู่กับทางโรเบโตเฟอร์มิโน ขวานี่เป็นทาง เอเลออตใช่ไหมครับกลางฟาบินโยติอาโกแล้วหลังก็ตามนั้นนะครับฟานไดแล้วก็ทางโคนาเต้แล้วก็ทาง โกเมสโจโกเมสซ้ายก็จะเป็นทิมิคาสนะครับสิ่งที่เห็นกองหลังก็คือทิมิคาสก็ยังมีรั่วอยู่นะครับสำหรับแบ็คลิเวอร์พูลกลางลิเวอร์พูลนี้ จากที่ผมบอกว่าตอนมีดีอาร์สเขาคิดอะไรมาออกเขาจ่ายไปทางซ้ายใช่ไหมครับแต่ตอนนี้รูปเกมแบบว่ามันเปลี่ยนนะครับสามารถแยงไปขวาก็ได้ซ้ายขวากลางได้หมดนะครับแล้วเกมวันนั้นที่ชนะไป 7-1 ดิโก้โจต้าแอสซิสไป3เลยนะครับแอสซิสให้ซาร่านะ จึงทำให้เห็นว่าการที่แบบว่าเล่นไม่ปิดเขาเรียกว่าอะไรแล้วเล่น เล่นแบบ ไม่เจาะจงใช้งานคนไหนคนหนึ่งอะลิเวอร์พูลจะทำเกมได้ดีนะครับเหมือนเจอกับเบรนท์ฟอร์ดใช่ไหมเจอกับบอร์นมัธลิเวอร์พูลถล่มไป 9-0 วันนั้นก็ไม่ได้เจาะซ้ายขวานะก็เจาะแบบ ร่วมกันเจาะอะประมาณปีกไม่ได้มันก็มากลางอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับเกมที่ถล่มกับเรนเจอร์เลยนะ 7-1 เนี่ยเล่นแบบนั้นเลยคือไม่ได้หวังดีอาร์สไม่ได้หวังอะไรแล้วก็มีการเปลี่ยนซาร่าลงมานะครับซึ่งก็อย่างที่บอกเนาะใจนักเตะลิเวอร์พูลมันขาดความมั่นใจนะครับเนื่องจากผลงานตั้งแต่ต้นฤดูกาลมันไม่ดีดีแล้วนะครับที่เจอเก้นคล็อปเอาโมฮัมเหม็ดซาร่าลงมาแอนดรูโรเบร์ตสันลงมาเพื่อมายืดเส้นยืดสายบ้างนะครับแล้วซาร่าก็เก็บความมั่นใจมาได้ด้วยนะก็คือทำแฮตทริกใน6นาทีนะครับยิงไป3ลูกเลยนะครับทำให้สกอร์ในครั้งนั้นแบบดูเข้าตามากนะ ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บ่นนะครับบ่นก่อนเกมนั่นก็คือ ถ้าเล่นแบบเหมือนวันนั้นนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะ เอาเสมอแมนซิตี้ก็ได้นะผมไม่หวังชนะนะนัดนี้ เสมอแมนซิตี้ได้นะครับถ้าเล่นวันนั้นมีสิทธิ์ที่จะเสมอแมนซิตี้ได้แต่ถ้าเล่นแบบเหมือนเดิมนะแบบว่าหวังซ้ายขวาหวังซาร่าหวังดีอาร์สนะครับก็คือจบเลยคนที่เป็นเดอะแบกลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือทางโรเบโต เฟอร์มิโนนะบางครั้งก็แบบว่าเป็นตัวจุดประกายความหวังในนัดนั้นแบบว่าได้โหม่งลูกแรกยิงลูกแรกแล้วก็เป็นกองหน้าจอมเทคนิคก็คือสามารถทำประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นพักบอลจ่ายบอลหรือว่าถ้าไม่ยิงเองก็จ่ายนะครับถ้าไม่จ่ายก็ยิงเองประมาณนี้นะครับโรเบโต เฟอร์มิโนอันนี้ผมชอบนะครับผมอยากให้เขาลงสนามไปก่อนแล้วค่อยเอาดาวิน นูนเยสลงมาเป็นตัวสำรองท้ายเกมก็ได้นะครับแล้วก็ทางลิเวอร์พูลอ่ะมันจะมีอีกตัวนึงก็คือดิโก้โจต้านะครับผมรู้ถ้าใครคิดเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะผมรู้สึกว่าเขาเก่งนะสามารถเขาทุ่มเทเขาเก่งมีความเร็วความคล่องแต่มันรู้สึกว่ามันไม่เต็มร้อยอ่ะถ้าให้คะแนนก็ ให้คะแนนตาม winning หรือว่าเกมนะผมให้สัก 7.7 อ่ะก็คือแบบมันรู้สึกว่าเล่นดีนะแต่ว่ามันไม่ครอบคลุมนะครับดิโก้โจต้าผมยังรู้สึกว่าเป็นตัวสำรองของผมอยู่นะถ้าจะจัดแผนนะครับต้องมีโรเบโต เฟอร์มิโนเป็นกองหน้านะครับก็คือหน้าเป้าแต่ถ้าไม่เล่นหน้าเป้าหน้า2ได้เลยนะครับก็คือมีโจต้ากับโรเบโต เฟอร์มิโนเป็นคู่กันนะครับซ้ายขวาจะเป็นคาวันโยก็ได้แต่ถ้าดีอาร์สลงมาทันก็ดีนะแต่อย่าเล่นแบบว่า หวังดีอาร์สกับซาร่าเยอะแค่นั้นเองก็ค่อยๆช่วยกันบุกไปมันจะดีมากๆเลยนะครับผลที่เห็นก็อย่างที่ถล่มบอร์นมัธกับทางเรนเจอร์มาได้นี่เพราะว่าเล่นแบบนี้นี่เองนะครับถ้าลิเวอร์พูลมาฟอร์มแบบนี้นะแล้วก็จัดแผนแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับ สิ่งที่เป็นห่วงในเรื่องของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือเรื่องตัวนักเตะที่บาดเจ็บนะครับนั่นก็คืออาจจะมีเทรนต์อเล็กซานโดร์ลงไม่ลงสนามนะครับทาง แอนดรูโรเบอร์สันนะครับหลุยส์ดิอาสนะครับที่เหลือก็ยังโอเคอยู่นะครับ full team เรียกความมั่นใจจากการที่ได้ลงสนามแป๊บเดียวแล้วก็ทำสกอร์ได้จากนัดเรนเจอร์เนาะ โอเคนะครับตอนนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่มีก็คือใจนะครับสรุปเลยก็คือใจของนักเตะนะครับมันรู้สึกว่าเสียความมั่นใจไปเยอะต่อบอลก็ต่อไม่สุดเลี้ยงก็ไม่เลี้ยงจริงๆจังๆกันไปนะครับความมั่นใจมันหายนะครับแต่ถามว่าระบบทีมของครอปแล้วก็การจัดสรรทีม เราตัวนักเตะอะไรก็ถือว่าดีอยู่นะครับยังถือว่าลิเวอร์พูลยังพอมีลุ้นที่จะเสมอนะไม่หวังชนะนะครับ มีลุ้นที่จะเสมอได้นะครับแต่ถือไม่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนิดก็ตามนะ โอเคนะครับบ่นไปแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเนาะก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเป็นส่งผลต่อรูปเกมกับการเจอแมนซิตี้ก็ได้นะครับ แล้วสิ่งที่แบบว่าเปอร์เซ็นต์แมนซิตี้มันดูเยอะกว่านั้นก็คือ อะไรอะเกี่ยวกับ แนวรุกนะครับถ้าลิเวอร์พูลหลัง จบถ้าหลังมันรั่วหรือว่า เหวอเขาประมาณนี้ใช่ไหมครับถ้าโดนลูกแรกจากแมนซิตี้ก่อนนะผมว่าจบเลยนะลิเวอร์พูลอาจจะแบบว่าใจมันไม่มีไปครึ่งแล้วก็คือใจมันแบบ ไม่มั่นใจไปครึ่งหนึ่งแล้วอะแล้วถ้ามาโดนแมนซิตี้นำก่อนนะเตรียมเลยนะครับเตรียมโดนแมนซิตี้ถล่มได้เลยเพราะว่าหลังนี้ รู้สึกว่าน่าจะต้องใจเหวอใจแป้วกันไปทีเดียวเลยเนาะก็ต้องไปตัดสินใจใน 90 นาทีนั้นก็พอนะครับ จากเกมที่คล็อปได้คุมมาก็แพ้แค่นาโปลีนะครับก็จะมาพูดถึงนาโปลีด้วยเนาะว่า นักเตะตอนนี้นะครับก็คือดีทุกตำแหน่งเลยนะเสียบอลยากอะไรก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับตอนนี้นาโปลีน่ากลัวนะพูดถึงนาโปลีตอนนี้กองหน้านี่คือแบบว่าทดแทนกันได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับนักเตะกองกลางกองหลังนี่คือเอาตัวรอดจากบอลได้ก็คือเสียบอลยากนะครับอันนี้คือข้อดีของนาโปลีนะมาพูดกันนิดหน่อยก็พอนะครับคือนักเตะครองบอลดีมีชัยไปกว่าครึ่งทุกคนน่าจะรู้คำนี้ดีนะ ครองบอลแบบเสียยากแล้วก็ สิ่งที่มันดีกว่านั้นของนาโปลีนั่นก็คือนักเตะสร้างสรรค์เกมได้เยอะแล้วก็ยิงเห็นไหมครับแต่ละนัดนาโปลีหลังๆมานี้น่ากลัวนะครับผมยกให้เป็นอะไรนะแมนซิตี้แห่งอิตาลีไปเลยนะครับสละความเป็นอิตาลีออกแล้วมาเป็นนาโปลีในตอนนี้นะครับหวังว่าจะรักษาฟอร์มไว้นะครับสิ่งที่คาดไว้น่าจะเป็นนาโปลีได้ชิงกับแมนซิตี้นะครับน่าจะมันกันพอสมควรนะก็อยากให้คู่นี้ชิงกันนะครับแต่ใจหนึ่งก็อยากให้ลิเวอร์พูลหลุดไปเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นโอกาสมันจะเป็นไปได้ยากนะครับ เรามาสรุปกับการพูดคุยของการบ่นก่อนเกมของคู่นี้นะครับอันนี้ก็หลังคลิปแล้วเนาะ ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสิ่งที่น่ากลัวนะครับจุดอ่อนมีอย่างเดียวคือเรื่องของตัวสำรองที่ลงสนามแล้วทำเกมไม่ได้นะครับแต่นัดนี้ผมคิดว่าคงจะไม่เอาตัวสำรองลงสนามเนาะสิ่งแล้วก็มันมีก็คือแมนซิตี้ก็คือมีโค้ชที่ดีอยู่แล้วนะครับโค้ชที่มีประสบการณ์แล้วก็เก็บแชมป์มาหลายรายการนะครับ นักเตะกองหน้านี่คือพร้อมทำเกมพร้อมยิงประตูอย่างริฮาลานนะครับกลางก็มีทางเควินเดอบรอยน์อะไรหลายๆอย่างนะครับรู้สึกว่าพวกเขาจะไม่ได้เจาะจงว่าจะเล่นปีกเล่นขวาเล่นซ้ายนะครับพวกเขาปรับเกมได้ตลอดไม่ว่าจะเจอทีมไหนแล้วสกอร์ที่แต่ละนัดที่แมนซิตี้แข่งมาก็คือถล่มนะครับ ทีมที่น่ากลัวในคู่นี้ก็คือทางแมนซิตี้เนาะ แล้วสิ่งที่ มันเป็นองค์ประกอบใหม่ที่แมนซิตี้ใน head to head นะครับลิเวอร์พูลรู้สึกว่าจะชนะแมนซิตี้เยอะกว่านะครับในปีก่อน ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่ขาดหายไปของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือกองหน้าจบสกอร์นะครับ ตอนนี้ก็คือได้เติมเต็มไปเรียบร้อยแล้ว โดยไอคนที่ชี้หน้าผมอยู่เนี่ยก็คือเออร์ลิงฮาลานนะครับ รู้สึกว่าแมนซิตี้ครบองค์ประกอบแล้วนะครับ หาจุดด้อยหรือว่า จุดอ่อนยากมากๆเลยนะครับ ตอนนี้แมนซิตี้ไม่มีอะไรไร้ที่ตินะครับ เพียงแค่ได้มาเป็นทีมเยือนแล้วก็ head to head แค่นั้นเองเนาะส่วนในเรื่องของ head to head ก็คือมันมีประโยชน์อะไรก็คือ ทำให้เห็นว่าเป๊ปแม่งต้องเอาจริงอะ่ะ แล้วก็การเก็บตัวนี้ก็เห็นอยู่เนาะ <coughs> การเก็บตัวของแมนซิตี้คือเก็บไอ้2ตัวนี้ไว้นะครับโฟเดนกับฮาลาไอ้ตัวทำประตูทั้งนั้นเลยเนาะคาดว่า 1 ลูกไม่พอเพียงพอสำหรับเป๊ปนะครับไม่พอใจที่ 1 ลูกแน่เป๊ปมันต้องยิงเยอะกว่านั้นนะครับเตรียมตัวได้เลยสำหรับเด็กหงเนาะ ว่าจะโดนอารมณ์นะขอให้ลิเวอร์พูลไหวกับการยันเสมอก็พอนะครับพูดถึงแมนซิตี้แล้วจบไปแล้วนะว่าเหนือกว่าทุกอย่างนะครับแล้วความการแก้แค้นของโค้ชก็รออยู่แล้วนะครับด้านลิเวอร์พูลก็เรามาพูดคุยเกี่ยวกับรูปเกมนะครับว่าหลายๆ ครั้งนี้ก็จะหวังดีอาร์ซาร่าเกินไปนะครับเปิดเกมไปแค่ซ้ายขวานะครับแล้วอย่างที่เห็นผลงานซาร่าดีอาร์ยิงไม่ค่อยได้นะครับดาวซัลโวตกไปที่เฟอร์มิโนนะครับเป็นเดอะแบกในเรื่องของแดนรุกไปเลยนะครับโดยปริยายไปเลย ถ้าเล่นแบบไม่หวังซ้ายขวาจริงๆนะแล้วก็เล่นแบบเจอกับเรนเจอร์วันนั้นนะครับช่วยกันแบบว่ากลางไม่ไหวก็ไปปีกปีกไม่ไหวก็อัดมากลางไม่อาซาร่าก็ลองมั่นใจกว่าเดิมหน่อยถ้าซาร่ามั่นใจเหมือนเรนเจอร์วันนั้นก็ยิงได้นะครับ เลี้ยงเข้าไปตัดเข้าไปยิงเองเลี้ยงเข้าไปตัดเข้าไปยิงเองประมาณนี้นะครับถ้าซาร่ามั่นใจก็โอเคเลยนะครับโดยรวมที่จะพูดคุยกับนักเตะลิเวอร์พูลก็คือของทีมลิเวอร์พูลนะ โค้ชดีอยู่แล้ว นักเตะก็ถือว่าอ่ะดีแต่ก็เกิน 50%นะครับแล้วก็อะไรอ่ะดีเกิน 50%รูปเกมอันนี้รูปเกมนี้มันต่อเนื่องมาจากจิตใจของนักเตะนะครับมันขาดความมั่นใจเพราะตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนาะถ้าลิเวอร์พูลนะ อัพเรื่องจิตใจขึ้นมานะครับหมายถึงว่ามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย มีสิทธิ์ที่จะเสมอแมนซิตี้นะครับ พูดคุยกันจบเกมก็คือจุดอ่อนลิเวอร์พูลคือใจของนักเตะนี่เองเนาะหวังว่าจะมาฮึดสู้แล้วก็ยันเสมอแมนซิตี้ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ชนะแมนซิตี้ไปเลยก็ได้ 1-0 ก็ดีใจแล้วนะครับ หวังว่าจะกลับมานะครับสำหรับลิเวอร์พูลเนาะเห็นรูปเกมกันไปแล้วความแตกต่างในแต่ละเกมแล้ว ก็เลยเอามาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ แฟนๆแมนซิตี้ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับลิเวอร์พูลก็เช่นเดียวกันนะครับ มันแน่นอนวันที่ 16 ตุลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันแค่นี้บ่นหลังเกมบ่นก่อนเกม ถ้าหากมีคอนเทนต์ดีๆใหม่ แล้วมีทีมที่น่าสนใจผมก็จะเก็บมาเล่ากันเหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ในช่วงตอนเช้านะครับ จะอัดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลลงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ